สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน 23 คำศัพท์น่ารู้จากคำว่า 美 ค่ะ คำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะก็คือ 美国美国 แปลว่าประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ 美 แปลว่าสวย แปลว่างาม กัวแปลว่าประเทศ 美国 ก็คือสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างประโยคที่หนึ่ง我曾经在美国住过两年我曾经在美国住过两年แปลว่าฉันเคยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา2ปี我แปลว่าฉันค่ะ曾经แปลว่าเคย在แปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่美国ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาจู้แปลว่าอยู่กัวแปลว่าเคยจู้กัวก็คือเคยอยู่ค่ะเหลี่ยงแปลว่า2เหนียนแปลว่าปีเหลี่ยงเหนียนก็คือ2ปี我曾经在美国住过两年ก็จะแปลว่าฉันเคยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา2ปี คำศัพท์ที่สองนะคะก็คือ美好美好แปลว่าดีหรือว่าสวยงาม ตัวอย่างประโยคที่สอง那是个美好的瞬间那是个美好的瞬间แปลว่านั่นคือช่วงเวลาที่สวยงาม น่าแปลว่านั่นหรือแปลว่านั้น ชื่อแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือ เก้อเป็นคำลักษณะนาม 美好แปลว่าดีหรือว่าสวยงาม เต๋อแปลว่าของ瞬间แปลว่าช่วงเวลา那是个美好的瞬间ก็จะแปลว่านั่นคือช่วงเวลาที่สวยงาม ต่อมาคำศัพท์ที่3ค่ะ美剧美剧แปลว่าซีรีส์อเมริกัน美ก็คือ美国ค่ะ剧แปลว่าซีรีส์หรือว่าละครค่ะ美剧ก็คือซีรีส์อเมริกัน ตัวอย่างประโยค他们不喜欢看美剧他们不喜欢看美剧แปลว่าพวกเธอไม่ชอบดูซีรีส์อเมริกัน他们ก็คือพวกเธอค่ะ不แปลว่าไม่喜欢แปลว่าชอบ看แปลว่าดูหรือแปลว่ามอง美剧ก็คือซีรีส์อเมริกัน他们不喜欢看美剧ก็จะแปลว่าพวกเธอไม่ชอบดูซีรีส์อเมริกัน คำศัพท์ที่4美酒美酒แปลว่าเหล้าดีหรือว่าสุรารสเลิศ美แปลว่าดีหรือแปลว่างามค่ะจิ๋วแปลว่าเหล้า美酒ก็คือเหล้าดีหรือว่าสุรารสเลิศ ตัวอย่างประโยค美酒不怕巷子深美酒不怕巷子深แปลว่าเหล้าดีไม่กลัวซอยลึก美酒ก็คือเหล้าดีหรือว่าสุรารสเลิศ ปู้แปลว่าไม่ 怕แปลว่ากลัว 不怕ก็คือไม่กลัว 巷子ก็คือตรอกหรือว่าซอย 深แปลว่าลึก美酒不怕巷子深ก็จะแปลว่าเหล้าดีไม่กลัวซอยลึก คำศัพท์ที่ 5 ค่ะ 美金美金แปลว่าเงินดอลลาร์ 美ก็คือสวยหรือว่างาม 金ก็คือทองค่ะ 美金ก็คือเงินดอลลาร์ ตัวอย่างประโยคที่ 5 ค่ะ我在银行存了100万美金我在银行存了100万美金แปลว่าฉันฝากเงินที่ธนาคาร1ล้านดอลลาร์我แปลว่าฉันค่ะ在แปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่เป็นบุพบทบอกสถานที่นะคะ银行แปลว่าธนาคาร在银行ก็คือที่ธนาคารค่ะฉุนแปลว่าฝากเหลอแปลว่าแล้วอีแปลว่า1ป่ายแปลว่าร้อยว่านแปลว่าหมื่น100หมื่นก็คือ1ล้านนั่นเอง一百万ก็คือ1ล้าน美金ก็คือเงินดอลลาร์ค่ะ我在银行存了100万美金ก็จะแปลว่าฉันฝากเงินที่ธนาคาร1ล้านดอลลาร์ คำศัพท์ที่ 6 ค่ะ美丽美丽แปลว่าสวยงามหรือว่างดงาม ตัวอย่างประโยค这些郁金香很美丽这些郁金香很美丽แปลว่าดอกทิวลิปเหล่านี้สวยงามมากๆ这些ก็คือเหล่านี้ค่ะ郁金香ก็คือดอกทิวลิป很แปลว่ามาก美丽ก็คือสวยงามหรือว่างดงาม这些郁金香很美丽ก็จะแปลว่าดอกทิวลิปเหล่านี้สวยงามมากๆ คำศัพท์ที่ 7美露美露แปลว่าไมโล ตัวอย่างประโยค你喜欢喝阿华田还是美露你喜欢喝阿华田还是美露แปลว่าคุณชอบดื่มโอวัลตินหรือไมโล你แปลว่าคุณค่ะ喜欢แปลว่าชอบ喝แปลว่าดื่ม阿华田ก็คือโอวัลติน还是แปลว่าหรือ美露แปลว่าไมโลค่ะ你喜欢喝阿华田还是美露ก็จะแปลว่าคุณชอบดื่มโอวัลตินหรือไมโล คำศัพท์ที่ 8美满美满แปลว่าน่าพอใจ น่ายินดี หรือว่ามีความสุขค่ะ ใช้กับการดำเนินชีวิต ครอบครัว การสมรส หรือว่าความหวัง ตัวอย่างประโยค美满的婚姻必定需要爱情美满的婚姻必定需要爱情แปลว่าการแต่งงานที่มีความสุขจำเป็นต้องมีความรัก美满ก็คือน่าพอใจ น่ายินดี หรือว่ามีความสุขค่ะ เตอะแปลว่าของ 婚姻ก็คือการแต่งงาน 必定แปลว่าจำเป็น需要แปลว่าต้อง หรือว่าต้องการ爱情แปลว่าความรัก美满的婚姻必定需要爱情ก็จะแปลว่าการแต่งงานที่มีความสุขจำเป็นต้องมีความรัก คำศัพท์ที่ 9 美貌美貌แปลว่าสวยงาม หรือว่าดูดี ตัวอย่างประโยค她的美貌是毫无疑问的她的美貌是毫无疑问的แปลว่าความสวยของเธอไม่มีข้อสงสัยเลย她แปลว่าเธอ หรือว่าเขาผู้หญิงค่ะเตอะแปลว่าของ美貌ก็คือสวยงาม หรือว่าดูดีชื่อจุดๆๆเตอะนะคะ เป็นการเน้นคำที่อยู่ตรงกลางค่ะ毫无疑问ก็จะแปลว่าไม่มีข้อสงสัย她的美貌是毫无疑问的ก็จะแปลว่าความสวยของเธอไม่มีข้อสงสัยเลย คำศัพท์ที่ 10 美梦美梦แปลว่าฝันดี 美แปลว่าสวยหรือแปลว่างามหรือแปลว่าดีก็ได้ 梦ก็คือฝันหรือว่าความฝันนั่นเอง美梦ก็คือฝันดี ตัวอย่างประโยค祝你工作顺利美梦成真祝你工作顺利美梦成真แปลว่าขอให้คุณการงานราบรื่น ความฝันเป็นจริง จู้ก็คือขอให้หนีแปลว่าคุณกงจั่วก็คือการงานหรือว่าการทำงานนั่นเองชุนลี่ก็คือราบรื่นกงจั่วชุนลี่ก็คือการงานราบรื่นเหมยเมิ่งเหมยเมิ่งก็คือฝันดีค่ะ ในที่นี้ก็คือความฝันเฉิงแปลว่าเป็นหรือว่ากลายเป็น เจินก็คือจริงเหมยเมิ่งเฉิงเจินก็คือความฝันเป็นจริง祝你工作顺利美梦成真ก็จะแปลว่าขอให้คุณการงานราบรื่น ความฝันเป็นจริง คำศัพท์ที่ 11 เหมยหมิง เหมยหมิง แปลว่าชื่อเสียงที่ดีงาม เหมยก็คือสวยงาม หมิงก็คือโหยหมิงที่แปลว่ามีชื่อเสียงค่ะ เหมยหมิงก็คือชื่อเสียงที่ดีงาม ตัวอย่างประโยค我觉得爱情比美名重要我觉得爱情比美名重要แปลว่าฉันคิดว่าความรักสำคัญกว่าชื่อเสียงที่ดีงาม我แปลว่าฉัน觉得ก็คือคิดว่าหรือว่ารู้สึกว่า爱情ก็คือความรักปีแปลว่ากว่าค่ะใช้ในการเปรียบเทียบ美名ก็คือชื่อเสียงที่ดีงาม重要ก็คือสำคัญ我觉得爱情比美名重要ก็จะแปลว่าฉันคิดว่าความรักสำคัญกว่าชื่อเสียงที่ดีงาม คำศัพท์ที่ 12美女美女แปลว่าสาวสวย ใช้เรียกผู้หญิงที่อายุไม่มาก ตัวอย่างประโยค美女你的钱包掉了美女你的钱包掉了แปลว่าสาวสวย กระเป๋าสตางค์ของคุณตกแล้ว美女นะคะก็คือใช้เรียกผู้หญิงค่ะที่อายุยังไม่มากนะคะก็เรียกว่า美女你แปลว่าคุณ的แปลว่าของ钱包ก็คือกระเป๋าสตางค์หรือว่ากระเป๋าเงินนั่นเองเตี้ยวแปลว่าตกเหลอะแปลว่าแล้วนะคะ美女你的钱包掉了ก็จะแปลว่าสาวสวยกระเป๋าสตางค์ของคุณตกแล้ว คำศัพท์ที่ 13美男子美男子แปลว่าหนุ่มหล่อหรือว่าผู้ชายที่ดูดีมากๆ ตัวอย่างประโยค你认识那个美男子吗你认识那个美男子吗แปลว่าคุณรู้จักหนุ่มหล่อคนนั้นไหม你แปลว่าคุณค่ะ认识แปลว่ารู้จัก那个แปลว่านั้น美男子ก็คือหนุ่มหล่อหรือว่าผู้ชายที่ดูดีมากๆมะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามนะคะ你认识那个美男子吗แปลว่าคุณรู้จักหนุ่มหล่อคนนั้นไหม คำศัพท์ที่ 14美人鱼美人鱼แปลว่านางเงือกค่ะ美ก็คือสวยหรือว่างามเหรินแปลว่าคนค่ะหยีแปลว่าปลา美人鱼ก็คือนางเงือก ตัวอย่างประโยค小美人鱼愿意为了王子牺牲自己温柔的声音小美人鱼愿意为了王子牺牲自己温柔的声音แปลว่านางเงือกน้อยยินยอมเพื่อเจ้าชายเสียสละเสียงที่อ่อนโยนของตัวเองเสี่ยวแปลว่าเล็กหรือแปลว่าน้อยนะคะ美人鱼แปลว่านางเงือก小美人鱼ก็คือนางเงือกน้อย愿意แปลว่ายินยอม为了แปลว่าเพื่อหวังจื่อก็คือเจ้าชายซีเซิงก็จะแปลว่าเสียสละจื้อจีก็คือตัวเองหรือว่าตนเองเว่นโหรแปลว่าอ่อนโยนเตอะแปลว่าของ 声音แปลว่าเสียงค่ะ小美人鱼愿意为了王子牺牲自己温柔的声音ก็จะแปลว่า นางเงือกน้อยยินยอมเพื่อเจ้าชาย เสียสละเสียงที่อ่อนโยนของตัวเอง คำศัพท์ที่ 15美容店美容店แปลว่าร้านเสริมสวย美容ก็คือความสวยความงามค่ะเตี้ยนแปลว่าร้าน美容店ก็คือร้านเสริมสวย ตัวอย่างประโยค在你家附近有美容店吗在你家附近有美容店吗แปลว่าใกล้บ้านคุณมีร้านเสริมสวยไหม在แปลว่าอยู่หรือแปลว่าที่นะคะหนีแปลว่าคุณเจียแปลว่าบ้านฟูจิ้นก็คือบริเวณใกล้ๆหรือว่าใกล้เคียงหรือว่าแถวแถวโหยแปลว่ามี美容店ก็คือร้านเสริมสวยมะแปลว่าไหมใช้ในประโยคคำถามนะคะ在你家附近有美容店吗ก็จะแปลว่าใกล้บ้านคุณมีร้านเสริมสวยไหม คำศัพท์ที่ 16美容师美容师แปลว่าช่างเสริมสวย ตัวอย่างประโยคที่ 16他是一位很出名的美容师他是一位很出名的美容师แปลว่าเธอเป็นช่างเสริมสวยที่มีชื่อเสียงมากๆท่านหนึ่ง他แปลว่าเธอหรือว่าเขาผู้หญิงค่ะชื่อแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคืออีแปลว่าหนึ่งเว่ยเป็นคำลักษณะนามของคนนะคะแปลว่าท่านเขินแปลว่ามากชู่หมิงก็คือมีชื่อเสียงค่ะเต๋อแปลว่าของ美容师ก็คือช่างเสริมสวย他是一位很出名的美容师ก็จะแปลว่าเธอเป็นช่างเสริมสวยที่มีชื่อเสียงมากๆท่านหนึ่ง คำศัพท์ที่ 17美术家美术家แปลว่าศิลปิน ตัวอย่างประโยค不是每个人都能当美术家的不是每个人都能当美术家的แปลว่าไม่ใช่ทุกคนล้วนสามารถเป็นศิลปิน不是แปลว่าไม่ใช่不แปลว่าไม่是แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือหรือแปลว่าใช่不是ก็คือไม่ใช่每个人แปลว่าทุกคนโตแปลว่าล้วนหรือแปลว่าต่าง能แปลว่าสามารถ当แปลว่าเป็น美术家แปลว่าศิลปิน不是每个人都能当美术家的ก็จะแปลว่าไม่ใช่ทุกคนล้วนสามารถเป็นศิลปิน คำศัพท์ที่ 18美式足球美式足球แปลว่าอเมริกันฟุตบอล美式ก็คือแบบอเมริกันค่ะ足球แปลว่าฟุตบอล美式足球ก็จะแปลว่าอเมริกันฟุตบอล ตัวอย่างประโยค这个周末体育场有美式足球赛。这个周末体育场有美式足球赛แปลว่าสุดสัปดาห์นี้สนามกีฬามีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล这个แปลว่านี้ค่ะ周末ก็คือสุดสัปดาห์这个周末ก็คือสุดสัปดาห์นี้体育场ก็คือสนามกีฬา有แปลว่ามี美式足球ก็จะแปลว่าอเมริกันฟุตบอล赛ก็คือ比赛นั่นเอง美式足球赛ก็จะแปลว่าการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล这个周末体育场有美式足球赛ก็จะแปลว่าสุดสัปดาห์นี้สนามกีฬามีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล คำศัพท์ที่19美味美味แปลว่าอร่อยค่ะ美แปลว่าดีแปลว่างามแปลว่าสวยเว่ยก็คือเว่ยเต้าที่แปลว่ารสชาติ美味ก็จะแปลว่าอร่อย ตัวอย่างประโยค他做的蓝莓蛋糕很美味他做的蓝莓蛋糕很美味แปลว่าเค้กบลูเบอร์รี่ที่เขาทำอร่อยมากๆ他แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชาย做แปลว่าทำ的แปลว่าของ蓝莓แปลว่าบลูเบอร์รี่蛋糕แปลว่าเค้ก蓝莓蛋糕ก็จะแปลว่าเค้กบลูเบอร์รี่很แปลว่ามาก美味แปลว่าอร่อย他做的蓝莓蛋糕很美味ก็จะแปลว่าเค้กบลูเบอร์รี่ที่เขาทำอร่อยมากๆคำศัพท์ที่20美颜美颜แปลว่าหน้าสวย ตัวอย่างประโยค你自拍开美颜吗你自拍开美颜吗แปลว่าคุณเซลฟี่เปิดโหมดหน้าสวยไหม你แปลว่าคุณค่ะ自拍ก็คือเซลฟี่คือเป็นการถ่ายรูปหน้าของตัวเองนั่นเอง开แปลว่าเปิด美颜ก็คือหน้าสวยเป็นการเปิดโหมด美颜ก็คือเป็นการเปิดโหมดหน้าสวยเวลาถ่ายรูปหน้าก็จะสวยกว่าปกติค่ะมะแปลว่าไหม你自拍开美颜吗ก็จะแปลว่าคุณเซลฟี่เปิดโหมดหน้าสวยไหม คำศัพท์ที่21美洲美洲แปลว่าทวีปอเมริกา ตัวอย่างประโยค马铃薯原产于美洲马铃薯原产于美洲แปลว่ามันฝรั่งมีถิ่นกำเนิดที่ทวีปอเมริกา马铃薯ก็คือมันฝรั่งค่ะ原产ก็คือมีถิ่นกำเนิดหรือว่ากำเนิดนั่นเอง于แปลว่าที่ค่ะมีความหมายเหมือนกับคำว่าใจ美洲ก็คือทวีปอเมริกา马铃薯原产于美洲ก็จะแปลว่ามันฝรั่งมีถิ่นกำเนิดที่ทวีปอเมริกา คำศัพท์ที่ 22 美洲虎美洲虎แปลว่าเสือจากัวค่ะ 美洲ก็คือทวีปอเมริกา 虎ก็คือเหลาหูที่แปลว่าเสือ 美洲虎ก็คือเสือจากัว ตัวอย่างประโยค 美洲虎是南美最大的猫美洲虎是南美最大的猫แปลว่าเสือจากัวเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้美洲虎ก็คือเสือจากัวค่ะซื่อแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือ美南ก็คืออเมริกาใต้หนานในที่นี้ก็คือทิศใต้ค่ะ美南ก็คืออเมริกาใต้จุ้ยต้าก็คือใหญ่ที่สุดเต๋อแปลว่าของเมาแปลว่าแมว美洲虎是南美最大的猫ก็จะแปลว่าเสือจากัวเป็นแมวที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาใต้ คำศัพท์ที่ 23美洲狮美洲狮แปลว่าเสือพูม่าหรือว่าสิงโตภูเขา美洲ก็คือทวีปอเมริกาชื่อก็คือชื่อจื่อที่แปลว่าสิงโต美洲狮ก็คือเสือพูม่าหรือว่าสิงโตภูเขา ตัวอย่างประโยค美洲狮是一种体型似猫的大动物美洲狮是一种体型似猫的大动物แปลว่าเสือพูม่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายแมวชนิดหนึ่ง美洲狮ก็คือเสือพูม่าค่ะชื่อแปลว่าเป็นหรือแปลว่าคืออี้จงก็คือชนิดหนึ่งหรือว่าประเภทหนึ่ง体型แปลว่ารูปร่างซื่อแปลว่าคล้ายเมาแปลว่าแมวเตอะแปลว่าของต้าแปลว่าใหญ่ต้งอู้ก็คือสัตว์美洲狮是一种体型似猫的大动物ก็จะแปลว่าเสือพูม่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายแมวชนิดหนึ่ง วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ 23 คำศัพท์น่ารู้จากคำว่าใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมเซี่ยเซี่ยต้าเจียกวนขั้นซื่อผิน แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ